เมื่อ เราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้รู้สึกสบาย ปรับ ท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและก็จิตใจ ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ นะจ๊ะ ใครที่ตรึกนึกถึงดวงใสได้ ก็ใจหยุด ไปในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ใครที่นึกถึงองค์พระได้ ก็ใจหยุดไปในกลางองค์พระ อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ต้องใจเย็นๆต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไปนะ ให้ใจเราตรึก นึกถึง ดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสใส หรือจะตรึกนึกถึงองค์พระใสใส ใจหยุดไปในกลางองค์พระใสใส อย่างสบายสบาย ใจหยุดลงไปนะหมายถึง ดูไปเฉยๆ ดูไปธรรมดาธรรมดา หรือนึกอย่างเบาๆง่ายๆสบายๆให้ใจไปสัมผัส ที่กลางดวง หรือกลางองค์พระ คือดู ภาพ จะเป็นดวงใส จะเป็นองค์พระใสๆหรือแม้ยังไม่ใส ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ค่อยๆประคองใจ ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆแต่ถ้า เรานึกถึงภาพเหล่านั้นแล้วเนี่ย รู้สึก ว่าตัวเราเนี่ยมันจะตึง คือมันอดไปเค้นหรือเป็นเน้นภาพไม่ได้ ก็วางใจนิ่งเฉยๆหยุดใจนิ่งเฉยๆทำความรู้สึกว่าใจของเราเนี่ยอยู่ในบริเวณแถวกลางท้อง อย่างนี้ ไปก่อนนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ใจเสียงคำภาวนา ดังออกไปจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ กลางท้องกลางดวงหรือกลางองค์พระ ใสๆ อย่างต่อเนื่อง เป็นเสียงที่สม่ำเสมอ ไม่เร็วนักไม่ช้านัก พอดีพอดีกับความรู้สึกที่ สบายและผ่อนคลาย ตั้งใจใสๆใจเย็นๆปลือปลือตาหรือเผยอเปลือกตานิดหนึ่ง ในระดับ ขนตาสัมผัสกัน ให้คล้ายกับให้แสงลอดได้นิดหนึ่ง แล้วก็ชำเลือง ไปที่กลางกายกลางท้องของเรานะจ๊ะ อย่างง่ายๆได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน อย่าไปเร่งรีบอย่างผิดหลักวิชา ในการไปเน้นไปเค้นไปกำกับ อะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ ต้อง สบายๆ อย่างนี้นะจ๊ะ จึงจะถูกหลักวิชา สมมติว่าใจแวบไปคิดเรื่องอื่น ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน สองคำนี้นะจ๊ะ พอรู้สึกตัวก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ ต้องเป็นคนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆอย่าไปฮึดฮัด ไม่ต้องไปเสียดายนะจ๊ะ พร้อมเสมอสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ที่จะฝึกใจให้หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย อย่างถูกหลักวิชา จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าการทำสมาธิ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา เราก็สามารถทำได้ ค่อยๆประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกระทั่งใจมันจะค่อยๆนิ่ง นุ่มเบาสบาย จนไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป หรือลืมมันไปเลย เราอยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ แล้วก็ทำตามความรู้สึก ของใจที่ อยากจะทำอย่างนั้น นะจ๊ะ ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างง่ายๆสบายๆประคองกันไปอย่างนี้จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนสภาวะ จากหยาบ ค่อยๆไปสู่สภาวะละเอียด คือความรู้สึกที่ร่างกายของเราค่อยๆเจือจางลงไป เลือนลางไปเรื่อยๆ จนรู้สึกตัวหายไปเลย คล้ายๆกับเราไม่มีตัวตน ไร้น้ำหนัก กายเบา ใจเบา แม้ยังไม่เห็นอะไรเลยก็ตาม ยังนึกอะไรไม่ออกก็ตาม แต่ว่า กายของเราเบาแล้ว ใจฟ่องเบาแล้ว นี่เรามาได้ค่อนทางแล้วนะจ๊ะ อย่างที่ เรานึกไม่ถึงเลย ว่าเราเดินทางไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ค่อนทางแล้ว ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว อย่างที่เรานึกไม่ถึง ทั้งทั้งที่ยังไม่มีภาพอะไรมาให้เราดูนี่แหละ แต่ความรู้สึกที่อยากนั่ง อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆนิ่งๆนุ่มๆนานๆอย่างสบายๆโดยไม่คำนึงถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ากายเริ่มเบา ใจเบา ใจสบาย ใจสบายนี่แหละคือต้นทาง ของการเข้าถึงความสุข ที่แท้จริง ยิ่งสบายเพิ่มขึ้น ใจก็หยุดนิ่งได้นานขึ้น ยิ่งใจหยุดนิ่งนานขึ้น ก็ยิ่งสบายมากขึ้น ต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตรงนี้สำคัญนะลูกนะตรงนี้สำคัญทีเดียว จงปล่อยให้มันเป็นไป อย่างที่ประสบการณ์ภายใน เป็นเช่นนั้น ปล่อยให้มันเป็นไป อย่างที่ใจอยากจะเป็น มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เพราะเราอยู่ในช่วงระหว่างการเดินทาง ไปสู่จุดหมายปลายทางที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราห่างเหินมานานนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไป มีภาพอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น แม้ไม่มีภาพอะไรมาให้ดู ก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆนิ่งๆนุ่มๆนานๆอย่างสบายๆอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะลูกนะ เราเริ่มกันอย่างนี้ก่อน จนกระทั่งความสบายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตัวหายไปวันใดเนี่ย เราก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะถึงจุดหมายปลายทาง เหลืออีกเพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะถึงฐานที่เจ็ดแล้ว แค่ประคองใจอยู่ในสภาวะนั้นต่อไปอีก อย่างสบายๆเมื่อเราจะขับรถเดินทางไปที่เชียงใหม่ หรือขึ้นเครื่องไปที่เชียงใหม่ ก็อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวนะจ๊ะ แตะแตะชานเมืองเชียงใหม่ไปแล้ว ถ้าได้อารมณ์แบบนี้ ถ้าได้สภาวะธรรมแบบนี้ ความรู้สึกอย่างนี้นะจ๊ะให้รักษาต่อไปอีก อย่างนั้นแบบนั้นแบบเดิม ต่อไปเรื่อยๆ ความสบายก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น เพิ่มปริมาณมากเข้า จนเราไม่ต้องการอะไรอีกทั้งสิ้นในโลก ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของก็ไม่ต้องการ อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปเพียงใดก็ตาม ไม่อยากคิดถึงอะไรทั้งสิ้น ไม่อยากเลิกนั่ง อยากนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ต้องอย่างนี้นะลูกนะ แล้วเราจะคว้าธงชัยได้ อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว คือใจจะหยุดนิ่ง เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ เราเกิดมาก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ ยิ่งใหญ่กว่าการได้เป็นอะไรทั้งสิ้น ยิ่งใหญ่กว่าการได้อะไรทั้งสิ้น ได้ใจที่หยุดนิ่งสนิท ติดกลางกายฐานที่เจ็ด และหลังจากนั้นประสบการณ์ก็ เดินทางต่อไปอีก เราจะรู้จักความสุขที่แท้จริง ในวันที่ใจของเราหยุดนิ่งนี่แหละ อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนเนี่ยหมั่นฝึกฝนอบรมใจกันไป ทุกๆวัน หยุดนิ่งไปเรื่อยไอ้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆนิ่งไปอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเมื่อใจเรานิ่งสนิทดีแล้วเราถึงจะ มาพร้อมใจกันอธิษฐานจิต นึกถึงบุญที่เราได้จุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัยบูชาพระรัตนตรัยกันนะจ๊ะ ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ